สวัสดีครับผมครูม่อนนะครับ วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ พื้นที่ผิวของปริซึมแล้วก็ทรงกระบอกนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่สูตรของพื้นที่ผิวข้างก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริซึมหรือทรงกระบอกนะครับ ก็จะใช้พื้นที่สูตรพื้นที่ผิวข้างเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ความยาวเส้นรอบรูปนะครับ คูณกับสูง ความยาวเส้นรอบรูปนี้ก็คือเป็นเส้นรอบรูปของหน้าตัด ต่อไปการจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ ก็จะต้องกลายเป็น2คูณกับพื้นที่หน้าตัดนั่นเอง แล้วก็บวกกับพื้นที่ผิวข้างนะครับ ทีนี้เรามาดูในการหาพื้นที่ของรูปทรงต่างๆก่อนนะครับ เป็นพื้นฐาน อันแรกนะครับก็คือรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมจะเท่ากับเศษ1/2คูณฐานคูณสูงนะครับ อันถัดมาคือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ ก็มีสูตรว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว ต่อไปก็คือสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ มีสูตรว่า เศษ1/2คูณกับผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงนะครับ ส่วนวงกลมเส้นรอบวงนะครับ ตัวนี้ไม่มีการระบายข้างในก็หมายถึงเป็นการหาเส้นรอบวงก็จะมีสูตรว่า2 พาย r นะครับ ตัวพายใช้เป็น 22/7 นะครับ เป็นค่าประมาณนะครับ การหาพื้นที่วงกลมก็จะมีสูตรว่าพาย r กำลัง2ใช้พายเป็น 22/7 เหมือนกันนะครับ เป็นค่าประมาณ ทีนี้เรามาดูโจทย์กันนะครับ ในรูปทรงของปริซึมแล้วก็ทรงกระบอกกัน รูปทรงแรกนะครับ ปริซึมนี้มีหน้าตัดสังเกตหน้าตัดดีๆนะครับ หน้าตัดเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ตรงที่บริเวณที่ระบายสีฟ้าไว้ทั้งสองด้าน สังเกตนะครับว่า พื้นที่หน้าตัดจะต้องเป็นรูปทรงเดียวกัน นะครับ ต้องเป็นรูปทรงเดียวกันของปริซึม พื้นที่หน้าตัดตรงนี้จะเป็นตัวที่เราจะเอามาหาความยาวเส้นรอบรูปนะครับ ฉะนั้นก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาความยาวเส้นรอบรูปก่อนนะครับ ความยาวเส้นรอบรูปนะครับ ก็จะเท่ากับ 10 บวกกับ 4 บวกกับ 7 แต่อีกด้านหนึ่งด้านนี้เราไม่รู้ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ด้านนี้เราไม่รู้ วิธีการก็คือเราก็ต้องทำการแบ่งรูปนะครับ ให้กลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะครับ ด้านล่างยาว 4 ถูกต้องไหมครับ ส่วนด้านข้างนี้ทั้งหมดเป็นยาว 10 แต่เราต้องการแค่ความสูงของสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ ก็ให้เอา 10 ไปลบอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านคู่ขนานกันเนี่ยที่เท่ากับ 7 ใช่ไหมครับ ตัดออกก็จะเหลือตรงนี้แค่ 3 ฉะนั้นเราจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากออกมานะครับ ก็คือสามเหลี่ยม 3 4 ด้านนี้ก็ต้องเป็นใช้หลักการของพีทาโกรัสนะครับ กลายเป็น3กำลัง2บวก4กำลัง2กลายเป็น25 25ถอดรูทกลายเป็น5ครับ ก็จะได้ค่าตรงนี้ออกมาเท่ากับ5นั่นเอง เอา5มาบวกเพิ่มนะครับ เป็นความยาวรอบรูปออกมานะครับ ความยาวรอบรูปออกมาจะเท่ากับ26นะครับ จากนั้นอย่าลืมว่าเรากำลังจะหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ ก็ต้องเอา26นี้ไปคูณสูง สูงที่นี้ต้องเป็นสูงของปริซึม ปริซึมจะมีหน้าตัด2ด้านเท่ากัน ความสูงจะต้องเป็นความสูงหรือความห่างของหน้าตัดนั่นเองนะครับ ก็คือ6เซนติเมตร ฉะนั้นเราก็เลยเอา26นะครับ คูณ6ตรงนี้ได้ค่าออกมาเท่ากับ156เราก็จะได้พื้นที่ผิวข้างออกมาเท่ากับ156นะครับ ตัวนี้คือเป็น ผิวข้างนะครับ ต่อมาเราต้องการหาพื้นที่ผิวทั้งหมด เราจะต้องหาพื้นที่หน้าตัด แล้วก็เอาไปคูณ2นะครับ แล้วค่อยมาบวกกับพื้นที่ผิวข้างที่เราเก็บไว้นั่นเอง เราไปหาพื้นที่หน้าตัดก่อน พื้นที่หน้าตัดตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ต้องใช้สูตรว่าเศษ1ส่วน2นะครับ คูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ10เอามาบวกกับ7นะครับ กลายเป็น17ตัวนี้นะครับ แล้วคูณกับสูง สูงในที่นี้ ไม่ใช่สูงของปริซึม แต่เป็นสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเลข4นะครับ อย่าลืมว่าต้องคูณ2ด้วย เพราะว่ามันมี2ด้านนะครับ คูณ2เข้าไปด้วย แบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะเท่ากับ68 จากนั้นเอาทั้งคู่มาบวกกัน จะกลายเป็นพื้นที่ผิว ทั้งหมดนะครับ 156 บวกกับ 68 ผลลัพธ์ออกมาก็จะเท่ากับ 224 ครับ เป็นตารางเซนติเมตรนะครับ แบบนี้ โอเค คราวนี้ไปดูรูปที่2นะครับ รูปที่2นี้เป็นทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกหน้าตามันอ่ะก็คล้ายๆกับปริซึมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าพื้นที่หน้าตัดของมันเป็นวงกลม เรามาเริ่มจากที่การหาพื้นที่ผิวข้างก่อนนะครับ2 พาย r นะครับ2คูณ22ส่วน7นะครับ คูณ r คือรัศมี รัศมีในที่นี้ก็คือ7นะครับ2 พาย r ได้ออกมาเท่ากับ44เซนติเมตรนะครับ เอาความยาวเส้นรอบรูปนะครับ คูณสูง ก็เอา44ตัวนี้ ไปคูณสูง สูงในที่นี้ก็คือความสูงที่ห่างระหว่างหน้าตัด2หน้าตัดนะครับ ในที่นี้ก็คือ10เซนติเมตรนั่นเอง เอาไปคูณ10 440นะครับ ตารางเซนติเมตร ตรงนี้เป็น ผิวข้างนะครับ ต่อมาเราก็ต้องหาพื้นที่หน้าตัดนะครับใช้สูตรพาย r กำลังสองใช้พายเป็น 22 ส่วน 7 นะครับ คูณกับรัศมีในที่นี้ก็คือ 7 นะครับ 2 ตัวแล้วอย่าลืมมีหน้าตัดอยู่ 2 ด้านนะครับต้องคูณ 2 เข้าไปด้วยนะครับ ผลลัพธ์จากการคูณนะครับก็จะได้เป็น 308 ตารางเซนติเมตรจากนั้นเราต้องการหาพื้นที่ผิวทั้งหมดก็เอาพื้นที่ผิวทั้ง 2 อันมาบวกกันนะครับ ก็จะเท่ากับ 440 นะครับบวกกับ 308 กับ 748 นั่นเองหน่วยตารางเซนติเมตรครับโอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมและทรงกระบอกน้องๆไปฝึกทำโจทย์กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ